หลังเกิดเหตุไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับตำรวจก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐานจากภาพวงจรปิดขอศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุได้แล้ว1คนนะครับที่ไปยิงอดีตสสของฝ่ายค้านของประเทศกัมพูชาเมื่อวานนี้ซึ่งตำรวจนั้นสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุมีความชำนาญในด้านการใช้อาวุธปืนทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจึงสั่งกำชับ เร่งระดมกำลังพลติดตามตัวด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ ย้อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเวลา 18 นาฬิกา ตำรวจได้รับแจ้งว่าชายชาวต่างชาติถูกยิงเสียชีวิตบริเวณใกล้วัดบวรนิเวศวรวิหารเบื้องต้นกระสุนเข้าที่หัวไหล่ฝั่งขวาและลำตัวฝั่งขวาสอบถามคนที่มาด้วยพบว่าผู้เสียชีวิตคือนายลิม กิมยาชาวกัมพูชาสัญชาติฝรั่งเศสและเป็นอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชา ตำรวจสอบสวนที่เกิดเหตุพร้อมภาพวงจรปิดที่บันทึกภาพของผู้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจนขณะขับรถจักรยานยนต์มาดักรอเมื่อเป้าหมายลงจากรถผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนเข้าไปยิงและข้ามถนนกลับมาที่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกแล้วขับรถหลบหนีไป จากหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่สามารถขอศาลอาญาออกหมายจับโดยทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายเอกลักษณ์ แพน้อยหรือเอ็มอดีตทหารเรือในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและยิงปืนโดยใช่เหตุ โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทางพลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดีที่สถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามโดยเปิดเผยว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ข้อมูลการสืบสวนยังพบว่ามีบุคคลชี้เป้าให้กับผู้ก่อเหตุซึ่งคาดว่าถูกว่าจ้างให้ก่อเหตุซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมส่วนจะเป็นประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศกัมพูชาหรือไม่ขณะนี้อยู่ระหว่างสืบสวนหาข้อเท็จจริง พร้อมสั่งให้กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบังคับการตำรวจนครบาล1และสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามเร่งติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีโดยเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหารเรือและมีอาวุธปืนอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ในเบื้องต้นจากการสืบสวนน่าจะเป็นรับจ้างมา
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อะไรเงี้ยนะครับรับจ้างมานะครับ
แสดงว่าต้องมีคนชี้เป้าให้เขาใช่ไหมคะ
เบื้องต้น จากการข้อมูลน่าจะมีนะครับเพราะว่าปกติ โดยการ มีการ ฆ่ากันเนี่ย โดยใช้มือปืนเนี่ย ปกติมือปืนจะไม่รู้จักตัว เป้าหมายอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีคนชี้เป้าอยู่แล้วนะครับก็อยู่ในระหว่าง พอได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากพอสมควร นะครับในชั้นนี้ขออนุญาตว่า ยังไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ
พี่เก่ง จากการตำรวจนครบาลได้สั่งให้ตำรวจทุกหน่วยงานเน้นย้ำมาตรการรักษาความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก นอกจากตำรวจนครบาลแล้วยังได้ประสานทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำชับในเรื่องของด่านชายแดนโดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติที่ผู้ก่อเหตุอาจจะใช้เป็นช่องทางหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านเบื้องต้นจากข้อมูลการสืบสวนพบว่ายังอยู่ภายในประเทศไทยครับ ครับคุณจิรชาตาคุณพิมพ์วิมลครับส่วนร่างของผู้เสียชีวิตนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำส่งทางนิติเวชโรงพยาบาลวชิระพยาบาลไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นนะครับมีรายงานว่าหัวใจและตับฉีกขาดจากอาวุธปืน ซึ่งขณะนี้นะครับโดยในช่วงบ่ายของวันนี้ทางตำรวจจะมีการประชุมชุดสืบสวนเพื่อเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดครับซึ่งมีความคืบหน้าจะรายงานกลับไปให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะขอบคุณคุณคำคุณค่ะ